สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำหนึ่งกับเป๊กอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็วันนี้นะ เป็นวันที่คุณเป๊กนะเพิ่งไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวบริษัทมาเดี๋ยวปีหน้าน้ำหนึ่งก็ได้ไป
ไปแอบเที่ยวมานะคะ
นะครับ
แล้วให้มาถ่ายคลิปเลย ไปเที่ยวดีนะ
ที่พี่ๆเห็นคลิปเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนเนี่ยมันคือคลิปที่เราถ่ายล่วงหน้าไว้
ใช่ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ถ่ายวันนี้ลงวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้วันที่28 มกราคมถ่ายวันนี้ลงวันนี้สดใหม่แน่นอนนะเดี๋ยวพาดูครับเก๋งเล็กเก๋งกลางกัน
อืม ค่ะ
นะเดี๋ยวพาดูโซนนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะแวบไปข้างหลังด้วยนะที่จะมีรถมือสองนะ
ค่ะ
คัดเกรด A ครับที่บริษัทเพชรยนต์จอดอยู่เยอะเลย
อืม
เริ่มที่คันแรกกันไหม
คันนี้เลยดีกว่านะคะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่สภาพสวยมากเป็นตัวไฮบริดใครมองหาตัว
มา
Altis รถเก๋งซีดาน4ประตูนะคะ แล้วก็อะไหล่หาง่าย แล้วก็ตัวประหยัดด้วย
ไฮบริดมิด
เป็นตัวไฮบริดมิดเมื่อกี้กำลังถามพี่เป๊กอยู่เลยนะว่าไฮบริดมิดเนี่ยมันมีอะไรพิเศษคะพี่เป๊ก
ครับ ไฮบริดมิดเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมว่ามันใช้งานง่ายเลยกันเพราะอะไร
อือฮึอืม
สิ่งอำนวยความสะดวกเขามีให้ครบแล้วเบาะคนขับปรับไฟฟ้าหนึ่ง
บอกคนขับปรับไฟฟ้า
นะไฟหน้าเป็น LED projector ถาคุณซื้อแบบตัวไฮบริด
อ๋อ้ฮะ
Entry นะหรือ Smart นะครับหรือตัว 1.6G อ่ะไฟหน้าเขาจะเป็นแบบสีส้มๆแต่อันนี้ได้ไฟสีขาวครับเป็น
อืม
LED projector
ค่ะ
มีเบาะหนังกล้องถอยจอทัชสกรีนให้ครบแล้ว นะครับ
เบาะหนังกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้เรียบร้อย
ใช่ นะครับ อันนี้รถผลิตปี 20 ครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่มันแตกต่างกันน้ำหนึ่งถ้าคุณซื้อ
ค่ะ
Altis 1.6 จะเป็นสีขาวธรรมดาแต่ถ้าคุณซื้อ
ค่ะ ค่ะ
1.8 คุณจะได้เป็น White Pearl ครับเป็นขาวมุกนะสังเกตนี้มีจอนะกุญแจอยู่ข้างหน้ารถนั่นแหละนะครับนี่มีจอมีกล้องแอร์ปรับดิจิตอลนะครับนะมี
จ้ะ อ๋อ ค่ะ
wireless charge ให้คุณด้วยนี่ตรงนี้นะเป็น wireless charge ให้นะครับ
อืม อ่ะถ้าใครอยากได้แบบ wireless charge ตัวนี้มันก็เหมาะสำหรับโทรศัพท์ที่
ไม่เท่าไหร่เนี่ย
รองรับเนาะ
ใช่
ไม่อยู่ประมาณ190,000 ไม่อาจ
190,000 แต่ราคามันถูกนะ
ใช่ไหมอาจจะเยอะแต่ว่าราคามันเท่ากับตัวเริ่มต้นเลยไหมพี่เป๊ก
เท่าโอ้โหราคาพอกับ 1.6G อ่ะเพราะราคามันแค่469นะครับ
ใช่ 469,000
ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาท
อืม
ผ่อน 7,000 กว่าบาทได้ไฮบริด
ก็คือ ราคามันเท่ากับตัวเคร
เปิดื่
องเบนซินล้วนละกัน
ดันก่อน ใช่มาแล้วอีกหนึ่งจุดนะครับที่ไฮบริดมิดเขามีคืออะไรรู้ว่าเบาะหลังพับได้
อืม
แอร์หลังก็มีให้อยู่แล้วเนาะ มีเนี่ยมีเอาตรงนี้ลงมาได้นะครับเป็นที่วางแขนแล้วเบาะสามารถพับกดตรงนี้
ค่ะ
ปุ๊บเราก็ดันลงมาได้เลยพับแบบ 40-60 นี่
ค่ะ
ใช้งานง่ายอเนกประสงค์ครับ นะผ่อน 7,000 กว่าบาทสำหรับคันแรกนะครับใครสนใจเอาติดจัดได้เลยคันนี้
อืม
ไม่ผิดหวัง
469,000 เท่ากับ 1.6G เลยนะ
ใช่อ่ะดูคันที่2ไหมคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่น้ำหนึ่ง
ค่ะ จ้ะ
Vios Mid ไหมคันนี้ ตัว Mid เห็นพี่เห็นกล้องข้างหลัง
โตโยต้าวีออสใช่ตัวมิดค่ะพี่จ๋าตัวนี้ได้เป็นสีขาวมาเป็นรถเข้าใหม่มาเหมือนกันนะ ดูจากสภาพตัวรถนะ
ราคาเท่าไหร่น้ำหนึ่งลองเช็คให้พี่หน่อย
คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ที่เขายังติดป้ายไว้อยู่เลยว่ารอการเก็บงานรอการปรับสภาพนะคะ
ครับ
ตัวนี้เลขทะเบียน 4237 นะคะ ตัวมิดก็เข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันหนูรู้สึกว่า
ใช่มีปี 19มีปี20เพิ่งเข้ามา
อือหือ อ่ะไปดูภายในก่อนพี่เป๊ก
พี่ไม่ได้ถือมือถืออีกเครื่องมานะน้ำหนึ่งเช็คให้พี่หน่อยนะ
คันนี้เป็นตัว 1.5 มิดปี
ปี21
2021 ค่ะ
เฮ้ยถูกนะปี21
379,000 ไม่อยู่ประมาณ170,000พี่เป๊ก
ไม่170,000ก็จริงครับแต่คุณได้ปี21นะครับตัวมิดเนี่ยเป็นรุ่นรองท็อปเหมือนกันแต่เขาก็จะมีกล้องถอยครับมีจอทัชสกรีนให้คุณครบแล้ว
ค่ะ
มาดูคันที่3ไหมอีกหนึ่งแนวกันมาก7ที่นั่งราคาแค่399เอ้ย299พูดผิดนะครับ299,000
คันนี้ 299,000 ปี 15 เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ไม่อยู่ประมาณ 160,000 เป็นตัว 1.5V เป็นโมบิลิโอนะคะ
7 ที่นั่งเลยนะ
ค่ะ 7 ที่นั่งโมบิลิโอ
ครับผม
อ่ะ ไปไล่ต่อกันเรื่อยๆเลยค่ะพี่
299ผ่อน 5,000 กว่าบาท
แล้วก็โฉมนี้ก็ยังมีอยู่นะคะพี่เป๊ก
โหเริ่มต้น229
คันนี้โฉมนี้ยังมีอยู่ คันนี้แหละ 229,000 แต่ว่ามันจะเป็นปีประมาณ 2015 นะคะ
15 16ครับหาให้ได้
ไม่อยู่ประมาณ 200,000 แต่ราคาถูก 1.5J
ทะเบียนสวยนะตองหนึ่งนะ
ว้าว 4111 เป็นรถหน่วยงานมาค่ะพี่เป๊ก
ครับ ผ่อน 4,000 กว่าบาทมาเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้ตัวมิดสีบลอนด์ไมล์140,000ไหมคันนี้พี่จำได้อยู่140,000
ค่ะ
379 ปี 21
379 เท่ากัน อ่ะก็สีขาวหรือว่าเป็นสีบรอนซ์ก็ได้อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจปี
ครับผม ครับ
2021 เหมือนกัน
อ่ะ
จริงๆแล้วสีดำเราก็มีนะคะพี่เป๊ก
ครับ เราไหลมาดูคันนี้ไหมคันนี้ เป็น A-Type นะครับไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะ A-Type ทะเบียน399คืนป้ายแน่เลยทะเบียนสวยนะ349ครับปี19ไมล์ 80,000 ตัว S Plus น้ำหนึ่งเคยขายไปคันหนึ่งนะสมัยอยู่ 68
ใช่ ตัว S Plus นะคะ ช่วงนั้นขายยาริสเยอะอยู่นะคะ
รุ่นท็อป
ใครสนใจยาริสมีทั้งแฮชแบ็ก5ประตู มีทั้งรถเก๋งซีดาน4ประตูเดี๋ยวเราพาไปดูทุกรุ่นเลยนะคะ
ครับ
ใครชอบรถเก๋งซีดาน4ประตูแบบนี้ปี
ไมล์ 80,000
19 เป็นตัว 1.2 S Plus ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะ
ตอนนั้นน้ำหนึ่งขายไปราคาประมาณนี้แหละแต่ว่าไมล์มันแสนกว่า
อือฮึ
นะแต่คันนี้ไมล์คุณได้จอ Android
ดูจอสิ ได้จอพวงมาลัยฟังก์ชันปุ่ม
นะมีจอ Android
push start
คันนี้ได้ไมล์ 80,000 นะ
ค่ะ
ครับรุ่นท็อปครับ S Plus
อือฮึ
นะได้ push start แล้วด้วยนะครับคันนี้หลุดจองปานนะปะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะตัว
น่าจะหลุดจองปานมา
เป็นตัวไฮคือตัวท็อป
ไม่น้อย
619,000 ไมล์เพียงแค่ 60,000 เอง ปี 2019 พี่จ๋าใครสนใจหรือว่ากำลังมองหารถที่แบบแนวแบบมีเอกลักษณ์นะรถแบบไม่เหมือนใครอ่ะ
อันนี้ปี 19.21 ไมล์อยู่ 60,000 ราคาอยู่6เท่าไหร่นะ
ค่ะ 619,000
619ผ่อน 10,300 แต่ถ้าคุณนะครับเอาปี 18 ได้รับได้สีน้ำเงินกับสีแดงราคามันแค่479 489 ได้ไฮบริดไฮประหยัดน้ำมันเหมือนกัน
ก็มันก็ลดไปเกือบแสนเอ้ยเป็นแสนเลยนะ 200,000 กว่าเกือบ 200,000 เลยนะ
แสนใช่แสนกว่าเลยนะ มีสีแดงมีสีน้ำเงินนะครับสนใจทักมาได้เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติมน้ำหนึ่งครับมาดูสวิฟกันไหมสวิฟกับเนี่ยมีอัลติสนะมียาริสเรียง 3,000 ด้วย
สวิฟสวยนะคะพี่จ๋าใครสนใจหรือมองหานะรถเล็กกระทัดรัดหาที่จอดรถง่ายมินิมินิหารถคันแรกให้ตัวเอง หารถคันแรกให้บุตรหลานของท่านใช้ หารถคันแรกไปจ่ายตลาดคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่แบบรถเล็กๆปี 22 ด้วย 259,000 ค่ะ คันนี้ไมล์40,000 เป็นตัว 1.2 GL
ใช่
รถเล็กๆ น่ารักแบบนี้นะคะน่าใช้ค่ะนี่ผู้หญิงเล็กๆใช้ได้สวยๆ
ครับผม คันต่อไปคันข้างๆเลย
ตัวนี้เป็น
ตัวมิด
Vios สีขาว คันนี้ 369,000 ปี 20 ไมล์170,000ก็ไม่แตกต่างจากคันนั้น แต่ว่าคันนี้ถูกกว่า10,000มันปี 20เลขปีต่ำกว่าปีหนึ่ง
ใช่ ครับผม ครับ คันนี้พี่จำได้ว่ามันเป็นราคาประมาณ539อ่ะเป็นไฮบริดสมาร์ทปี21ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ Hybrid Smart ปี 2021 นะคะ ไมล์อยู่ที่130,000สนใจทักมาสีขาว 399
ปี21ก็ warranty แบตเลยก็6ปีครับเหลือเยอะอยู่
ค่ะ
มาตรงนี้มียาริสเรียง3คันด้วยแต่น้องก็ถ่ายอยู่นะผมข้ามก่อนนะเดี๋ยวแวะมาถ่ายตอนน้องถ่ายเสร็จมาดูโซนเอาติดข้างหน้าไหม
มาไล่เรียงกันโซนข้างหน้าบ้างค่ะ
เล็กๆน้อยๆ 3001คันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย429ไมล์170,000
429 นะขยับมานิดนึงนะคะมาเล่นอัลติสนะตัวนี้เป็นรถเก๋งที่ใหญ่กว่านะคะ
แอร์หลังมีแล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้
1โฉมหน้าใหม่ด้วย 1.6G ค่ะ 429,000 ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000
ผ่อน7,200ประมาณนี้นะครับราคาดีราคาดีนะข้างหลังนี้ตามที่บอกนะมียาริส3คันนะสีแดงสีเทาสีขาวราคาก็อยู่ประมาณ3ปลายนะครับ4ต้นประมาณนี้แหละ
ค่ะ
นะน้ำหนึ่งคันนี้ดีกว่านี่ไหลมาเอาติดได้ไงไม่รู้นะครับคันนี้439ไมล์อยู่160,000ปี 20
ค่ะ อ่ะก็ต่างกันแค่หมื่นเดียวกับคันเมื่อกี้นะคะ 430,000ก็อยู่ประมาณนี้สนใจทักเข้ามาเอาติดนะคะภาษีพรบเดี๋ยวเราต่อให้เรียบร้อยเลย
หมื่นเดียวกับหมื่นโลหมื่นบาท ผ่อน 7,400คันนี้นะครับคันนี้ก็เช่นเดียวกันน้ำหนึ่ง1318คันนี้ไมล์ประมาณ170,000 180,000เนี่ยแหละราคาก็429นะครับ
เป็นตัวเอาติดนะคะสนใจก็ทักมามีสีขาวสีดำสีบรอนซ์
429 พวกนี้ข้อดีของอัลติสเจนนี้นะครับช่วงล่างมันแยกอิสระแล้วนะ4 ล้อเลยนะช่วงล้อหลังมันเป็นปีกนกคู่นะครับแอร์หลังมีแล้วเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ
มีครบสีเลย ค่ะ
gen นี้น่าใช้ครับมาคันต่อไปแคมรี่
คันต่อไป
ไหลมาได้ไงเนี่ยแคมรี่ 699
แคมรี่เหรอ แคมรี่คันนี้หลุดจองมาหรือเปล่า
หลุดจองมา699ไมล์ 140,000
ตัวนี้ 699,000 พี่จ๋าไม่140,000สภาพสวยมากบางทีหลุดจองไม่ใช่หรอกบางทีเครดิตลูกค้าไปไม่ได้
ครับ
นะบางทีติดเครดิตนิดหน่อยนะอาจจะไปไม่ได้นะพี่จ๋าสนใจก็ทักเข้ามาสำหรับ Toyota Camry แล้วก็รู้สึกว่ามี 2.5 เข้ามาด้วยนะ
ใช่
สีบรอนซ์สวยมาก
ไมล์หมื่นเดียวยังมีเลยช่วงนี้
สนใจทักมาไม่13,000อย่างเงี้ย
ไฮบ
ยังว่างอยู่
ริดอะไรอย่างงี้ก็มี นะครับอ่ะมาดูโซนด้านหน้ากันดีกว่านะครับมีรถเก๋งจอดอยู่อีกหลายคันนี่มีโบลิโอนะครับอันนี้โอ๊ตนะ
รถหน่วยงานพี่เป๊กหนูรู้สึกว่า BRV เข้ามา2คัน 2-3 คันอยู่นะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะหน่วยงานสถาบันการเงินหนึ่งนะคะ
กี่บาท
ติดข้างอยู่นะ
นะครับ
สภาพสวยค่ะเดี๋ยว
ยูเมะพัด
เขากำลังเก็บงานปรับสภาพอยู่นะคะ
ราคากี่บาทน้ำหนึ่ง3กว่าปะ
ประมาณนั้นเป็นรถ5ที่นั่งนะเท่าที่หนูดูแต่ว่าเดี๋ยวหนูดูราคาให้อีกทีหนึ่ง BRV ประมาณ 390,000เอ้ยมันมาแบบว่ามันมา 4 คัน
สี่คันยูเมพัท
จะมี 379 กับ 399
ไม่เท่าไหร่กันบ้าง 379 399นะรถประจำตำแหน่ง
ปี 20 เหมือนกันค่ะพี่เป๊กทำไมมันต่างกัน 20,000 เพราะว่า
ไม่
มันเป็นเลขไมล์ค่ะ ไมล์170,000จะอยู่ที่ 399 170,000 180,000 399 แต่ไมล์200,000จะอยู่ที่ 379
ครับผมมา ดูโซนด้านหน้านะครับคันนี้389ตัวสปอร์ตไมล์120,000ปี 21
อ่ะ 589,000 ปี 21 เป็นตัว 1.8 คือเครื่องใหญ่กว่าเมื่อกี้ 429 เพราะเป็นเครื่อง 1.6 ไง
ครับผม
พอมันเป็นจัดทรงเป็นทรงสปอร์ตเครื่องใหญ่กว่าราคาก็ up ขึ้นมา
1460ครับไมล์อยู่170,000ราคา439ปี20
439,000 ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 7,400 อยู่ประมาณนี้นะคะ
7,300 7,400นะครับ GR ก็มีนะตัวคันนี้ถ่ายได้ไหมเนี่ยตัว V นะครับน้ำหนึ่งจอง
คันนี้อยู่ในขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์สวยมากพี่จ๋าว่างอยู่คันเดียวพอติดจองไปปุ๊บนะโอ้โหลูกค้าถามหาเยอะ
339ตัว V ครับตัวท็อปสุด
เป็นตัวท็อปสภาพสวยนะรุ่นนั้นนะเป็นรุ่นที่คนถามหาเยอะมาก
ไปน้ำหนึ่งดูตรงนี้กันดีกว่ามีนี่ซิตี้ก็มีนะครับ
Honda City นะคะ ตัวนี้เป็น 1.0 S Sedan นะคะ ก็เป็นรถประหยัดนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเทอร์โบและ 1.0 เทอร์โบ 389,000 ปี 20 ไมล์แสนกับอีก 8,000 โลนะคะ
หนึ่งพี่เห็น Altis กับ Camry ตัวท็อปครับแบบไฮบริดอยู่2คัน คันนี้รุ่นท็อปสุดและเป็นสีดำ Burning Black ครับ
ค่ะ
ปี 20 ไมล์150,000ราคาอยู่
ใช่
829
829,000 เป็นตัวท็อปนะคะ สีเขาจะออกสีดำเหลือบม่วงอ่ะ เป็นสีพิเศษนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวท็อปสุดไปเลย
Adaptive Cruise มีจอทัชสกรีนหลังมีเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้ แอร์เป่าเบาะคนขับคู่หน้ามีนะครับ1.8 ล้านเหลือ829หายไปเกือบล้านนะครับผ่อนอยู่13,000กว่าเองนะครับคันนี้น่าใช้ครับการันตีเลยนะสนใจทักมาได้
ใช่
คันนั้นถ่ายได้ไหมเนี่ยจอดนานแล้ว
<laughs> เดี๋ยวลูกค้ามารับ
ลูกค้ามาจำมากี่บาท250,000
250,000แล้ว พี่เป๊กวันนั้นน่ะหนูเดินไปถ่ายแคมรี่ด้านหน้า แต่ว่าหนูไปดูอ่ะมันจะออกเหลือบๆสีน้ำเงินด้วยนะ
เหรอ
จริงๆลองเดินไปดูไหมแคมรี่
มันอยู่ที่ไฟส่องครับ มันอยู่ที่ไฟส่องดูคันนี้ก่อนคันนี้ก่อนตัวไฮ ปี 19ผลิตธันวาครับจด20ไมล์70,559
<laughs> โอ้แล้วก็ไม่อยู่เพียงแค่ 70,000 โล
ไป 78,000
79,000 โลพี่
19,000 อ่ะ
ใช่ 79,000 โลตีไป 80,000อ่ะ แต่มันก็ห่างกันไม่นิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่แต่มันเป็นตัวท็อปนะ หาอยู่ครับรีบมาจัดได้เลยนะเรามาปิดท้ายกันที่คันไหนน้ำหนึ่งอยากพาดูคันไหน
559,000 ไม่พาดูแบบรวมๆแคมรี่ด้านหน้าดีกว่า
อ๋อ
เราจะมาบอกว่าอันนี้เราไล่เรียงมา Vios อันนี้เราเหมือนแบบไล่ถ่ายมั่วเลยนะ แต่อยากให้ทุกท่านได้เห็นค่ะว่าคลิปน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กเนี่ยบางทีเราก็ถ่ายแคมรี่แล้วก็ขาย
<laughs> ได้เห็นหลายๆโซน
แคมรี่หมดเลยให้ถ่ายหลายๆโซนคันไหนนะ
นั่น อันนั้นคือพี่ฉันน้ำหนึ่งมีพี่ฉันด้วยหลังคลิปเรานะ
อ๋อ นี่คันนี้หรือเปล่าที่แบบมันออกเหลือบๆน้ำเงินเนี่ย
คันนี้มันเป็นสีดำล้วน
พี่ลองมองดูดิ
สีดำ
พี่ลองมองดู เนี่ย มันเป็นสีดำหรือว่าหนูตาไม่ดีเนี่ยพี่ลองมาดูอย่างนี้ดิ
มาเป็น น้ำหนึ่งน่าจะตาไม่ดีนะพี่ว่า
พี่ลองมาดูอย่างนี้ดิ
หนึ่งน่าจะตาไม่ดีแหละพี่ก็มองสีดำ
โอเค ใครสนใจนะคะนี่เดี๋ยวหนูขอให้พาดูแบบว่าแคมรี่เราก็มี
นี่
Accord แล้วก็พวก Civic นะคะสภาพสวยเราก็มีค่ะวันนี้เราพาดูหลายโซนแล้วจริงๆแล้วอ่ะเราจะเน้นเป็นเก๋งแบบว่า
ซีวิก ครับ
เอาติดเล็กน้อยแต่ว่า
เล็กกลาง
Vios เยอะๆหน่อยนะคะ
แล้วไหลมาตรงนี้ได้ไงไม่รู้
อันนี้เราไหลมาแคมรี่เลยนะก็
ครับ ก็บอกงี้ครับเพชรยนต์นะครับเป็นผมว่าเป็นบริษัทขายรถมือสองบริษัทเดียวเลยนะที่เรามีเนี่ยไทยพัฒนะครับไทยพัฒนี่มันเป็นของฝรั่งเศสนะมาตรฐานสูงนะครับจอดอยู่เนี่ยวางอยู่ที่เพชรยนต์นะครับ
ค่ะ
ทุกคันนะครับเราเตรียมรถเราเตรียมที่ไทยพัฒน์ไปดูกันไหมนะครับเนี่ยคุณสังเกตนะรถที่เพชรยนต์นะครับตอนจะเตรียมปล่อยเนี่ยเราเช็คระบบไฟนะครับเราเช็คในส่วนของพวกช่วงล่างนะครับ นะรวมถึงระบบไฟฟ้านะครับโดยไทยพลัสนะเนี่ยไม่มีที่ไหนแล้วแหละที่มีที่เรา
นู่นคันนู้นหนูกำลังจะปล่อยพรุ่งนี้
คันไหนไปดูหน่อยอ๋อซีวิกคันนี้น้ำหนึ่งจัดไฟแนนซ์แป๊บเดียวผ่านเนอะนี่ครับ
ซีวิกไง ใช่
ต้องเล่า story ฟังนิดนึงนะครับสำหรับซีวิกคันเนี้ยคันดำนะ
ค่ะ
ที่ผมบอกน้ำหนึ่งอ่ะลูกค้าไว้ใจเรามากนะเขาทักมาบอกว่าคุณเป๊กเลือกซีวิกให้ผมคันหนึ่ง
เท่เลยนะหนูบอกเลย
จริงๆเขาให้ผมเลือกให้เลยนะแล้วก็อธิบายมาว่าแบบคนจัดไฟแนนซ์เนี่ยอายุงานยังไงรายได้เท่าไหร่เป็นพนักงานบริษัทอะไรยังไงนะแล้วก็ให้ผมเลือกให้ผมเลือกคันนี้ให้
อันเนี้ย พี่เป๊กรู้ไหมแล้วก็ง่ายมากเพียงแค่ลูกค้ายังไม่ได้เจอหน้ากันนะ
ครับ
ลูกค้าทำแอปส่งเอกสารมาให้ดูอนุมัติเลย
อย่าใช้คำว่ายังไม่เจอหน้ากันยังไม่เคยโทรหากันเลยแชทอย่างเดียว 100% นะครับลูกค้าเนี่ยแชทอย่างเดียวไม่เคยคุยกัน
ใช่แล้วก็อนุมัติเลยก็คือมารับรถแล้วก็มาเซ็นสัญญาพร้อมรับรถกลับเลยนี่เราเตรียมอันนี้คือกำลังเตรียมจริงๆนะพี่เป๊ก
ครับ เขาดาวไหมคันนี้
คันนี้ฟรีดาวค่ะจัดเต็มค่ะ
จัดเต็ม จัดเต็มฟรีดาวได้นะครับแบบนี้ ก็เตรียมรถโดยไทยพัฒน์เนี่ยแหละ
ฟรีดาว แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้กู้แต่ส่วนใหญ่แล้วหนูจะดันฟรีดาวให้ทุกเคสก่อนนะคะถ้าไม่ติดปัญหาอะไรนะคะเนี่ยเราอันนี้เราถืออยู่ขั้นตอนการเตรียมรถนะเห็นไหมเนี่ยช่างกำลังทำอยู่แล้วก็พอเตรียมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จล้างทำความสะอาดนะคะก็เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าเลย
ครับ ครับ อ่ะ วันนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยว ถ่ายจบคลิปนี้เนี่ยพรุ่งนี้ลงต่อเลยจะไปถ่ายโซนรถเข้าใหม่เพราะว่าพี่คิดถึงรถเข้าใหม่มาก
เดี๋ยวเราไปต่
ไม่อยู่มา 4-5 วัน
อพี่ดูคลิปนี้แล้วนะคะติดตามไว้นะคะอีกวันหนึ่งพี่มาดูอีกคลิปหนึ่งนะน้ำหนึ่งจะถ่ายต่อเนื่องกันเลยนะ
ได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด
โอเคค่ะ
Subscribe ครับและมาหน้าร้านแจ้งมาหาเป็กน้ำหนึ่งนะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ